Đợi tí có người lên bây giờ đấy.
ครับครับ อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหาช่างมาให้นะครับ คือตอนนี้เกิดปัญหาว่า ไฟไม่มีครับ ไฟที่หัวเทียนไม่ออก เช็คดูที่แบตเตอรี่ เช็คดูที่คอยแล้ว อันนี้ยังไม่แน่ใจเราคงต้องคอยช่าง ก็มี ไปบอกกับทาง ที่โรงแรมนะครับ ที่โรงแรมบอกว่าเดี๋ยวก็โทรหาช่างมาให้ แต่ว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกันนะครับ ชี้ๆให้ดูเฉยๆ เขาคงรู้ว่ามันเกิดปัญหา เป็นปัญหานะ
Thế học anh?
Uh, have some problem uh, no no have fire.
เริ่มคอย ติเจ๊จะจับ
โอเค
ให้ดูเดี๋ยวจับเหล็กนะจับนะ
อืม
เอาไฟ
No have
บูซี่
โอ้มึงใส่มาแล้วโอ้ยังไว
Thế làm sao?
<laughs>
Ông làm sao sửa được? Hả?
Gọi gọi anh Chiến xe này cho ông anh
Đi xuống dưới không đi được à?
đi được cái họ nói tiếng nước ngoài phải tiếng mình đâu mà. Ông có số anh Chiến không, gọi anh Chiến lên sửa cho họ. Đấy nếu họ
Nó bị làm sao mà nó không
chả biết được cái mình làm sao biết được. Ông, ông chả có số anh Chiến à?
Bây giờ chỉ gọi Chiến thôi.
Số anh Chiến đâu?
Không có số
Hình như để ông đi ông gọi.
nó không nổ à?
Không, để ông gọi anh Chiến lên là anh Chiến lên sửa cho họ đi.
Để xem.
Giờ chỉ gọi thợ thôi, để đi gọi thợ.
เดี๋ยวช่างท้องถิ่นจัดการให้ฮะ
ดูเราตามรู้
ลงไปตามปรมาจารย์ลงมา มาดูรถแล้วบอกเฮ้ยไม่ใช่เวฟนี่หว่า
ไม่ใช่อย่างที่เคยเจอนี่หว่า
ไม่ใช่อย่างที่เคยเจอนี่มันก้อนอะไรกันนี่
ไฟแม่งไม่ออกหัวเทียนเว้ย ผมคิดว่าคอยคงมีปัญหา แต่ ไม่เมื่อคืนมันขี่มาได้วะมัน รถมันเก่าอ่ะมันเลยแม่งเลยเป็นอย่างนี้ เฮ้ย
ต
ไปไปถึงไหนนะ
ึงๆ
<laughs> หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวดูสภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นหน้าผาที่เขา ขุดขุดขุดกินเองเลยนะฮะ นี่เขาขุดหน้าผานี้เพื่อทำโรงแรมนี้เลยเนี่ย นี่ขุดหน้าผานี้เพื่อทำโรงแรมนะดูครับนี่ นี่เป็นหินเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่ถล่มมาก็โอเคแต่มีรอยถล่มมาเนี่ยอันนี้เนี่ยผมว่ามัน มันพังลงมา อันนี้เป็นปัญหานะครับเราก็คงต้อง ช่างอย่างเดียวครับตอนนี้ คำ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 ไปได้สักพักแล้ว เก็บไว้ภาพเป็นหลักฐานนะว่าอันนี้ เกิดปัญหาขึ้นมา some problem
ได้
เดี๋ยวดูสภาพเครื่องนะ
ตกแล้ว
ปล่อยๆอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวช่างมาเมื่อไหร่แล้วเราก็มาดูอีกช็อตต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้อง คอยนั่งคอยช่างกันต่อไปแล้วพี่น้อง